สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ร้านประจำค่ะ แปลกใจก็คือ ข้างนอกฝนตกหนักมาก เดือนนี้เป็นสิ้นเดือนมิถุนายนแล้วนะคะ ฝนก็ยังตกอยู่เลย เพชรออกมาทานอาหารด้านนอกค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะเดินทางออกจากจาการ์ตา พรุ่งนี้แล้วเจอกัน This is me, my name, Petch from Thailand. I currently go back and forth with Indonesia. Oh, my life in the bus. Thank you for support me. Let's enjoy. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพชรแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เพชรจะออกไปทานมื้อเย็นกับกลุ่มเพื่อนๆที่เล่นโยคะกันค่ะ ไปด้วยกัน ตอนนี้เพชรมายืนอยู่หน้าร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วนะคะ บนถนนเส้นนี้ เพชรยังไม่รู้เลยว่าถนนเส้นนี้เรียกว่าอะไรนะคะ เพื่อนๆก็เดินเข้าไปข้างในแล้วค่ะ แถวนี้นะคะจะมีร้านอาหารตั้งเรียงรายเยอะมากมายเลยค่ะ นี่จะเป็นการทานอาหารก่อนที่เพชรจะเดินทางออกจากอินโดนีเซีย กลุ่มแก๊งเล่นโยคะด้วยกันก็นัดกันมาค่ะ
Uh, spicy one two three.
ทานไอศกรีมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เดินมาร้านข้างๆค่ะ เป็นร้านอาหารสไตล์เกาหลีเลย คนเกาหลีกำลังสั่งอยู่นะคะ ฮานา
สวัสดีค่ะฉันชื่อฮานาค่ะ
อร่อยค่ะ
รออีกหน่อยค่ะ
ฉันชื่ออเล็กค่ะ
Hello ฉันชื่อเซราค่ะ ค่ะฉันชื่อเยมิค่ะ
มากาซิ
อ๋อหมอคุณค่ะ
ซีขอบคุณค่ะ This one how to call in Bahasa?
Popohan.
ป๊อกโปฮาน
Popohan.
ป๊อกโปฮาน
Perilla leaf and one of the octopus roll mayonnaise eat. Eh, Ani mana ya? Yang kayak
Nice to having you guys. <laughs> ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ ทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ร้านนี้เลย ร้านอาหารก็อร่อยนะคะ แต่วันนี้ใส่เสื้อแขนยาวมาก็เลยรู้สึกร้อนนิดนึงค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินนะคะ ซูโนฮัตตา Terminal สองค่ะเพื่อนๆ ด้านซ้ายร้านยังไม่เปิดเลยนะคะ ด้านขวาเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ค่ะ วันนี้เพชรจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมเพชรชอบท่าอากาศยานนานาชาติ Soekarno- Hatta Terminal สอง มากกว่า Terminal อื่นๆนะคะ ก่อนอื่นเลยสนามบินนี้ตั้งห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตรค่ะ Terminal หนึ่ง Terminal สอง Terminal สาม ห่างกัน หนึ่งถึงสาม กิโลนะคะ อันนี้เพื่อนๆต้องวางแผนให้ดีว่าเราขึ้นหรือเรามาถึงที่ Terminal ไหน เพราะว่าไม่สามารถเดินหากันได้ค่ะอาคารผู้โดยสาร Terminal สอง นะคะ ได้รับการปรับปรุงใหม่รวมทั้งห้องน้ำด้วย สีขาวสะอาดน่าใช้งานมาก การปรับปรุงใหม่ครั้งนี้สิ่งที่ถูกใจอีกหนึ่งอย่างก็คือพื้นที่เงางามค่ะ โครงสร้างที่ทาสีใหม่ สีแดงตัดสีครีม เพื่อนๆ ตอนนี้เพชรอยู่ที่ด้านในของ Terminal สอง นะคะ สนามบินของ Soekarno- Hatta ค่ะ สิ่งที่เพชรเห็นความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือตอนนี้มีการติดตั้งร้านอาหารเล็กๆอะตรงหน้าประตูทางเข้าเลย มาดูกันค่ะ อันนี้ Subway Starbucks coming soon นะ โซนนี้กำลังทำการ renovate มีร้านอินโดมาเลตในสนามบินนะคะเพื่อนๆ แล้วก็มีร้านหนังสือ วันนี้เพชรบินสายการบิน low cost นะคะ ที่ Terminal สอง เริ่มตั้งแต่รถแท็กซี่มา drop เราหน้าประตูเลยค่ะ เดินเข้ามา สิบ เมตรนะคะ เจอเคาน์เตอร์เช็คอิน เดินมา ร้อย เมตร จะเจอเคาน์เตอร์สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หลังจากนั้นก็จะเป็นร้านอาหารเลยค่ะ เดินไม่เกิน สามร้อย เมตรค่ะ ในสนามบินหลังจากผ่านตม.มาแล้วนะคะ ก็จะมีร้านอาหารภายใน อินโดมาเลต ร้านสะดวกซื้อ ร้านกาแฟ แล้วก็มีร้านหนังสือ มีห้องน้ำ มีซุ้มขายอาหารตามมุมหน้าเกตประตูที่จะขึ้นเครื่อง เส้นทางเดินทั้งหมดไม่เกิน เจ็ดร้อย เมตรค่ะเพื่อนๆ สนามบินยังคงรูปลักษณ์สไตล์อินโดนีเซียไว้นะคะ มีสวนหย่อมมีสไตล์หลังคาที่ดูมีเสน่ห์มากๆเลยค่ะ มาค่ะ มาถึงไฮไลท์แล้วนี่คือเป็นเช็คอินออนไลน์ที่เพชรขอบหน้าจอมานะคะ สนามบินที่ประเทศอินโดนีเซียจาการ์ตาซูการ์โน Terminal สอง สามารถใช้ คิว อาร์ Code ที่ถ่ายรูปมา ให้เจ้าหน้าที่ดู ให้ตม.ดู แล้วก็สามารถใช้อันนี้ละค่ะ ขึ้นเครื่องได้เลย มีหลายคนสงสัยใช่ไหมคะ แตกต่างอะไร เพราะว่าเพชรก็เคยทำแบบนี้ค่ะ ขอบหน้าจอถ่ายรูปมาแล้ว ที่สนามบินดอนเมือง แอร์เอเชีย จะผ่านเข้าไปหาตม.มีเจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปปริ้นตั๋วจริงที่ตู้ก่อน ไม่งั้นไม่สามารถผ่านไปหาตม.ได้ แต่ประเทศอินโดนีเซียจาการ์ตาใช้ตัวรูปภาพขอบหน้าจอแบบนี้ ผ่านไปหาตม.ได้เลยค่ะ อย่างที่พูดไปอะค่ะว่าสามารถใช้รูปถ่ายการเช็คอินมาผ่านถึงหน้าประตูที่จะขึ้นเครื่องได้เลย ก็คือ Terminal สอง การตรวจการสแกน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ผ่อนคลายมากกว่า Terminal สาม ค่ะเพื่อนๆ สนามบินซูการ์โน-ฮัตตา Terminal สอง นะคะ มีโรงแรม สาม ดาวตั้งอยู่ด้วย ในกรณีที่เราจะต้องนอนค้างโรงแรมเพื่อเปลี่ยนไฟนะคะ ให้เราเช็คให้ดี เพราะสายการบินภายในประเทศ สายการบินระหว่างประเทศ Terminal หนึ่ง Terminal สอง Terminal สาม มีระยะห่างกัน หนึ่งถึงสาม กิโลเลยค่ะเพื่อนๆ
Selamat siang, AirAsia di Q Z dua nol delapan. Silakan, terima kasih. AirAsia Q Z.
Stow your table to its original positions and keep your window shades open. Smoking and vaping are strictly
ตอนนี้เครื่องมาลงอยู่ที่ เค แอล แล้วค่ะ สวัสดี เค แอล ตอนนี้ก็กำลังเดินออกจากเครื่องบินนะคะเพื่อนๆ ว้าว อากาศอึมครึมนิดหน่อยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าสนามบินของ เค แอล หน้าตาเป็นอย่างไร เพื่อนๆคะ นู่นนะคะป้ายด้านหลังเราเป็นทางเข้าของสถานีรถไฟสนามบินของ เค แอล ค่ะ นี้เรายืนอยู่หน้าแผนที่นะคะ สนามบินอยู่นี่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะไปเบอร์แปดก็เป็น เค แอล Central นะคะเพื่อนๆ